สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอตำนานคำสาปเวียงจันทน์ คำสาปท้าวศรีโคตบอง เวียงจันทน์ล้านสร้าง อย่าให้หุงเฮืองสี คนบ่มีศีลธรรม อยู่ข้องเมืองบ้าน ผู้ใดมาครองสร้าง ปกครองตุ่มไพร ขอให้หุ่งเพียงสร้างพับหู หุ่งเพียงงูแหลบลิน สีโคดสาบแชงเวียง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมืองเวียงจันทน์เกิดเหตุเดือดร้อน มีช้างป่ามาบุกรุกทำลายเรือกสวนไรนา ตลอดจนบ้านเรือนของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน เจ้าเมืองเวียงจันทน์จึงได้ป่าวประกาศหาคนดีมีฝีมือมาปราบช้าง ถ้าหากใครปราบได้ พระองค์ก็จะพระราชทานพระราชธิดาแห่งเมืองเวียงจันทน์ให้เป็นคู่ครอง กล่าวถึงท้าวสีโคตรผู้มีอาวุธวิเศษเป็นพระตะบองเพชร ผู้มีวิชาเก่งกล้า หาผู้ใดเปรียบเทียบไม่ได้ ก็ได้รับขันอาสาจะมาปราบช้าง ซึ่งท้าวสีโคตรก็ได้ปราบช้างจนสำเร็จ พระเจ้าแผ่นดินจึงได้พระราชทานเจ้านางเขียวค่อมเทวี ผู้เป็นพระราชธิดาให้แก่ท้าวสีโคตรแล้วสร้างปราสาทหินให้ทั้งคู่ได้อยู่อาศัย ในการต่อมาพระเจ้าเวียงจันทน์เกรงว่าท้าวสีโคตรจะแย่งราชบัลลังก์พระองค์จึงได้ออกอุบายต่างๆ เพื่อที่จะกำจัดท้าวสีโคตรแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะท้าวสีโคตรเป็นผู้ที่มีวิชาแกร่งกล้า ฟันแทงไม่เข้า ฆ่าฟันอย่างไรก็ไม่ยอมตาย พระเจ้าเวียงจันทร์จึงได้คิดอุบายขึ้นมา โดยหลอกถามจากพระธิดาของตนว่า ด้วยเหตุใดหนอท้าวสีโคตรจึงเป็นคนเก่ง และฆ่ายังไงก็ไม่ยอมตาย พระธิดาซึ่งไม่รู้เล่ห์กลของพระราชบิดาจึงตอบกลับว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่อมฉันจะลองถามเสด็จพี่ดูนะเพคะ
ในวันหนึ่ง นางจึงถามท้าวสีโคตรว่า
เจ้าอ้ายเป็นคนเก่งไผฆ่าก็บ่ตาย น้องอยากรู้ว่าเจ้าอ้ายมีดีอันใดหนอ
ท้าวสีโคตรไม่รู้ถึงภัยว่าจะเกิดขึ้นกับตน เพราะความที่รักเมียจึงเล่าเรื่องสมัยบวชเป็นสมณเณรให้ผู้เป็นเมียฟังว่าที่ตนมีพลังสามารถปราบช้างได้นั้น ก็เพราะครั้งหนึ่งได้หุงข้าวถวายหลวงตา ตนได้หักเอาไม้ดิบมาคนหม้อข้าว ให้ข้าวนั้นกลับกลายเป็นสีดำ หลวงตาใจร้ายจึงสั่งให้เณรสีโคตรฉันข้าวหม้อนั้นเพียงผู้เดียว ภายหลังจึงทำให้เณรสีโคตรมีพลังช้างสาร อีกทั้งฟันแทงไม่เข้า ฆ่าไม่ตายด้วยหอกหรือดาบ ผู้เป็นเมียก็ได้ถามต่อไปว่า
และมีทางใดไหมที่คนอื่นจะฆ่าเจ้าให้ตายได้
ท้าวสีโคตรไม่คิดว่าเมียจะสามารถฆ่าตนได้ลงคอ จึงตอบไปว่า เข้าทางรูทวารเท่านั้นข้าก็จะได้ตาย พระธิดาจึงนำความไปเล่าให้พระบิดาฟัง พระบิดาได้ทราบเรื่องราวจึงหาอุบายที่จะฆ่าท้าวสีโคตรโดยเชิญท้าวสีโคตรไปร่วมเสวยอาหารที่ท้องพระโรง และใกล้ๆบริเวณท้องพระโรงได้ทำห้องบังคนหนัก ได้วางยนต์หอกในส้วมถ่ายนั้น พอเสวยเสร็จท้าวสีโคตรก็ได้เข้าห้องบังคนหนัก ยนต์หอกก็ทำงาน คือหอกก็พุ่งเข้าทางรูทวารเป็นไปตามแผนการที่พระมหากษัตริย์ได้วางไว้ แต่ท้าวสีโคตรยังไม่สิ้นชีวิตทันที ท้าวสีโคตรได้ทราบว่าเสียรู้แก่ผู้หญิงแล้ว จึงหอกกลับเมืองไปตายที่เมืองสีโคตรพระตะบอง ก่อนตายท้าวสีโคตรได้สาปแช่งเมืองเวียงจันทร์ไว้ว่า ให้หุ่งเพียงสร้างพับหูเพียงงูแลบลิ้น เพราะคนเวียงจันทร์เป็นคนบ่มีสัจธรรม ขนาดว่าท้าวสีโคตรปราบช้างให้แล้ว ยังหาวิธีกำจัดให้ตายได้ลงคอ ตำนานหรือนิทานของท้าวสีโคตรนี้ยังคนมีแต่งเพิ่มเติมไว้อีกมากมายหลายตำนาน เช่น ตำนานเมืองอุบล ที่แต่งไว้เพิ่มเติมหลังจากที่ท้าวสีโคตรได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ต่อมานางเขียวค่อมผู้เป็นเมียคิดถึงสามีจึงตามหาสามีจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำมูลบริเวณดงอู่เพิงจึงหยุดพักและประชวรพระครรภ์เมื่อประสูติลูกออกมาแล้วไม่สามารถนำลูกไปด้วยจึงอธิษฐานขอฝากลูกกับเทพยดาที่ต้นยางโดยขอให้ปกปักรักษาลูกต้นยางที่ขอได้โอนอ่อนลงมาจึงผูกอู่ไว้ที่ปลายยางแล้วเอาแหวนทองใส่ไว้จากนั้นต้นยางก็ตั้งขึ้นเหมือนเดิม กาลต่อมาพระเจ้าแผ่นดินเมืองจำปาสักได้มาล่าสัตว์ จนกระทั่งมาถึงดงอู่เผิ้ง ได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องไห้ที่ปลายยาง ด้วยความไม่แน่ใจ จึงอธิษฐานจิตว่าถ้าเป็นผีให้หนีไป ถ้าเป็นคนขอให้กิ่งต้นยางโอนอ่อนลงมา พระองค์จะนำไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม พออธิษฐานเสร็จ ต้นยางก็โอนอ่อนลงมา เห็นแหวน ผ้า เด็ก จึงนำไปเลี้ยงที่เมืองจำปาสัก เมื่อกุมารโตเป็นหนุ่ม จึงพามาตั้งเมือง เรียกว่าเมืองอุบล กุมารนั้นให้นามว่าเจ้าปทุม เจ้าปทุมเป็นลูกเจ้าศรีโคตร แล้วนางเขียวค่อม มีอาวุธคือไม้ค้อนตระกูลเมืองอุบล เจ้าเมืองต่อมาจึงชื่อว่าพระพรหมราชวงศา ยังมีข้อความที่เป็นความรู้สึกของท้าวศรีโคตรหลายข้อความ อย่างเช่น เอาเถิด ก่อนเราตาย เห็นแก่ความเป็นผัวเมียกัน เห็นแก่ความซื่อสัตย์ของเจ้า ต่อแต่นี้ขอให้พวกเจ้าได้พบความสุขแค่เพียงช้างพับหู งูแลบลิ้น จนกว่าจะได้หินฟู งูใหญ่พาด ช้างเผือก และราชาที่เป็นธรรมิกราช จึงจะให้พ้นคำสาปนี้ แล้วอธิษฐานให้สายน้ำพัดพาไปเกยตื้นที่ดินแดนศรีโคตรบูรณ์ ให้ค้างเกยตื้นตายเป็นศพอยู่ที่นั้น นับแต่นั้นมา เมืองล้านช้างก็มิได้มีความสงบสุขอีกเลย แต่ว่าด้วยความรักบ้านเมือง เลยขอสามีว่าขอวิธีแก้คำสาปด้วย ด้วยความที่ศรีโคตรใจอ่อนรักเมียมาก เลยทำนายคำแก้คำสาปไว้ว่า บางก็ว่าหินฟูกลางน้ำนั้นอาจจะหมายถึงสะพานไทยลาว ไม่ก็เขื่อนในลาว บางก็ว่างูใหญ่พาด อาจหมายถึงถนนหนทางในลาว การคมนาคม และนี่คือตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปเวียงจันทน์ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมา ณ โอกาสนี้ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ